ตู ตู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  ตู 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 ตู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  ตู ตูตูตู เอาละทุกคนนี่ก็มันอยู่ใน Minecraft Pixelmon Pikachu นะครับผมนะซึ่งวันนี้นะครับนะเราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์นี้อีกรอบนึงนะครับผมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เขารู้สึกว่าจะรีนะครับผมเพราะว่า มันมีระบบบั๊กนั่นเองนะครับผมนะและตอนนี้เขาก็เริ่มไล่คืนแบบว่าของให้ผู้เล่นที่แบบว่ากลับมานั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าใครกลับมาก็สามารถไปขอของจากแอดมินได้เลยนะครับผมนะก็อย่างแรกเลยนะผมที่จะบอกนั่นก็คือถ้าเราเข้าเซิร์ฟมานะครับวันนี้ถึงวันที่11เดือนนี้เท่านั้นนะครับผมนะถ้าใครมาหลังจากนี้จะไม่ได้แล้วนะครับแนะนำว่าให้รีบมารีบเข้ามาทันทีเลยนะผมเมื่อเห็นโพสต์เห็นคลิปนี้นะฮะก็บอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมนะก่อนวันที่11เดือน11นะครับผมเดือนนี้แหละเดือนนี้ภายในวันอะไรวะเดี๋ยวนะวันพฤหัสนะผมวันพฤหัสนะครับ ถ้าเข้ามาก่อนวันพฤหัสเราจะได้โปเกมอน shiny นะครับผม เราจะได้โปเกมอนเป็นโปเกมอน shiny นะครับผมนะเราจะแบบว่าไม่ใช่แบบเป็นโปเกมอนปกตินั่นเองนะผมเราจะได้เป็นโปเกมอน shiny นะฮะเราไม่ต้องหาเลย ตัวโปเกมอนเริ่มต้นก็จะเป็น shiny ทันทีเลยนะครับผมนะแนะนำว่าให้รีบมานะครับผมรีบมาเล่นทันทีเลยเพราะว่าเนี่ยดูดิโอ้โหโปเกมอน shiny นี่หายากนะทุกคนนะบอกไว้ก่อนเลยว่ามันหายากนะครับผมนะก็แนะนำว่าให้รีบๆมานั่นเองนะครับผมนะมีฟอสซิลอะไรแถวนี้ไหมไม่มีเหรอแสดงว่ารู้สึกว่าเซิร์ฟเวอร์เขาเพิ่งเปิดนะครับผมนะแนะนำว่าให้รีบๆเข้ามาเล่นนะเพราะว่าตอนนี้แบบเซิร์ฟเวอร์เขาเพิ่งเปิดเลยนะครับผมเขาเพิ่งแก้เสร็จเลยนะครับผมนะก็แนะนำว่าให้รีบเข้ามานะครับผมตอนนี้ก็ได้โปเกมอน shiny ด้วย เนี่ยดูดินะครับผมก็ต่างๆก็จะเหมือนเดิมนะครับผมนะก็โอ้โห spawn นี่เขาก็สร้างใหม่ใช่ไหมเพราะว่าล่าสุดที่เราไปโปรโมท spawn เขาไม่ใช่อันนี้อ่ะ ใช่ป่าวะ <laughs> ใช่ป่าวะแล้วเอ้ยใช่ป่าวะ เฮ้ยไม่ใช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 ่ spawn เขาไม่ใช่อันนี้เว้ยตอนแรกอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นของแจกฟรีนะผมนะได้พาย pumpkin มาโอเคเก็บมาได้เบ็ดตกปลาฟรีด้วยนะครับผมนะเก็บมาเรียบร้อยแล้วก็เราจะได้ชุดฟรีด้วยนะครับผมเป็นชุด Pikachu ใช่ป่าวะเดี๋ยวนะ เรานี่เป็นชุด Pikachu นะครับผมนะเราก็จะได้เป็นชุด Pikachu มานั่นเองนะครับผมแล้วก็มาเรามาลุยกันต่อดีกว่าตรงนี้ก็จะเป็นของออนไลน์แลกของนะผมนะถ้าเราออนไลน์ก็จะได้ของนั่นเองแนะนำบอกเลยว่า เราได้เทพเหมือนเดิมนะผมนะ เออ นี่กาชา legendary 100%ได้ลูเกียด้วย เอ้ยเดี๋ยวนะ ก่อนหน้านี้จำได้ว่ามันไม่มีไม่ใช่เหรอ เอ้ยหรือว่ามีปะ เอ้ยใช่เหรอ เอ้ยใช่เหรอ ไม่ใช่เขาว่าเขาเปลี่ยนใหม่เหรอ เออ เนี่ยไอลูไอ EV shiny อะไรพวกเนี้ยหรือเรีโอรุเนี่ย มันจะไม่มีป่ะ เออ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้นะเขาน่าจะเปลี่ยนใหม่นะผมนะ เออ เพราะว่ามีแบบ1,700ชั่วโมง ปกติมันจะมีกาชา legendary แค่นั้นนะผมนะ เออ เนี่ยอันเนี้ยคือน่าจะเปลี่ยนใหม่นะผมเนี่ยไอ1,700ชั่วโมงได้ลูเกียเนี่ยผมจำได้ว่ามันไม่ใช่ลูเกีย เออ เพราะว่ารู้สึกว่าจะออนไลน์กาชา legendary 100%อย่างเดียวนะถ้าที่ผมจำได้อะเนี่ย แล้วก็มีจิราชิด้วยนะครับผมนะ เออ แล้วก็มีแบบเครื่องผสมพันธุ์ Master Ball อันนี้มีอยู่แล้ว เออ เครื่องผสมพันธุ์เรียวรุ shiny ไอโปเกมอน shiny พวกเนี้ยมาใหม่ แล้วก็หิน mega ด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมวกแมวนะฮะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะ เออ แล้วก็โอ้โออะไรธนาคารฝากเงินหากตายเงินจะหาย 50%มันจะมีคนตาย อ๋อ ตกจากที่สูงตายไง โอ้ มีแอปพลิคอนด้วย เอ้ย เดี๋ยวไหนไหนไหนไดอารี่ฟรีอ่ะ เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว มา เฮ้ย โอ้โหแอปพลิคอน รู้สึกว่ามันจะมีไอ้นี่ด้วยนะครับผมมา มี EXP share ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นของแฟชั่นนะครับผม สามารถซื้อแฟชั่นได้ เอ๊ะ ตรงนี้ก็ โอ้ เป็นของรับฟรีนะครับผมนะ สามารถมากดรับได้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ให้ protect 3คูณ30คูณ30 เลยเหรอ โอ้ ว้าว ให้ protect ขนาดนี้เลย เฮ้ย ถามจริง เออ โอ้โห ดูดิ เนี่ย โอ้โห ทุกคน เขาให้ protect 30คูณ30 เลยว่ะ แบบแจกฟรีด้วยนะ เออ แจกฟรีด้วยนะผมไม่ต้องเติมนะ เออ โอ้เอาว่า อุ้ย โคตรโคตรใจป๋าเลยอ่ะ เออ ไหนขอกดอีกที โอ้1ปีกันอีก2เดือน oh my god ไอพวกนี้ก็จะรับได้ทุกๆ1ชั่วโมงนะผมแล้วอันนี้ก็1ชั่วโมงเหมือนกันนั่นเองนะผมนะ โอ้ ดีว่ะ เออ เราจะได้แบบไปจับโปเกมอนได้เลยแบบว่าชั่วโมงนึงก็ไปจับได้ทีนึงอะไรเงี้ย เออ เราสามารถที่จะไปหาจับโปเกมอนได้เลยนะครับผมนะ แค่เข้ามาเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ เออ แล้วเราก็มารับ protect ฟรี30คูณ30 แล้วก็โปเกมอน shiny ฟรี 1 ตัวนะครับผมนะ โอเค แล้วอันนี้เลือกทีมกดคลิกขวานะครับผม เราจะเป็นซอสละกัน เรียบร้อย เราเปลี่ยนเป็นซอสแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น map นะครับผมที่สามารถดูได้ ก็เราก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เออ นี่เราจะอยู่ตรงนี้ ก็ถ้าไปทางซ้ายมือเราก็จะเจอกับกาชาโซน mega zone แล้วก็ทางขวามือก็จะมี event quest เหรอ โอ้ Quest Zone เหรอใช่ไหมอ่านว่า Quest Zone เออใช่ Quest Zone แล้วก็ Shop Furniture Shop Zone TM TR อ๋อตรงนู้นใช่ไหมโอเคเข้าใจแล้วโปเกมอน Center ก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราขอดูตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแวบๆว่ามันมีNPC อยู่ เออขอไปดูหน่อยสิ ไหนคืออะไรอ่ะ NPC อะไรนี่ นักเล่นแร่แปรธาตุอ๋อ เอามาแลกไอ้นี่นะครับผมนี่ sunstone นะครับผมซึ่งเอาอันนี้แหละเออเนี่ยเห็นไหมเอา diamond มาแทนนะ ปกติมันจะใช้ 9 อันไง แล้วเอา diamond มาแทน แล้วเอาแลกอันนี้ปุ๊บ แล้วก็จะได้เป็นอันนี้ แล้วเอาก็เอา diamond hammer มาแลกเป็นหินนั่นเองนะครับผม คิดว่าน่าจะ craft ไม่ได้นะ เออคิดว่าน่าจะ craft ไม่ได้นะทุกคนนะ อันนี้เป็นชุดแฟชั่นนะครับผมที่แบบว่า ใส่จากไอหินนะครับผมนะ craft หินนะ เออแต่แค่คิดว่า น่าจะคุ้มสุดแหละ เออ เพราะว่าทั้งตัวเนี่ยมันมากกว่าขนาดนี้อีกนะ มันมากกว่า 20 ก้อนอีกนะ เออคิดว่าน่าจะมากกว่า 20 ก้อนนะ เพราะว่าไอแค่ชุดก็ 8 แล้ว หมวกนี่ 5 โอเค เท่าทุน กางเกงนี่ก็ 7 แล้ว โอ้โห ก็น่าจะคุ้มอยู่แหละ ตรงนี้จะเป็น quest เบ็ดโปเกมอน โอ้ ถ้าเราหาได้ level max 6 ตัว เราได้ super rod เลย เอ้าแล้วหายไปไหนวะ เออ เราได้ super rod เลยนะผม แล้วก็ชุดแฟชั่น เราสามารถที่จะเอาไอ้พวกนี้ โอ้ มาแลกได้ด้วยเหรอ ว้าว โอ้ ถ้าเราหาแร่มานะผม แล้วก็เอามาแลกไอ้อันนี้นะ เออ แลกอันนี้นะผม class S นะ เออ สร้างปีก class S เราก็สามารถที่จะได้ดวงตาไอ้พวกนี้มาแลกพวกนี้ได้เลย มีหัว โอ้ มี wing มีเสื้อ แล้วก็มีปีกนะครับผม มีปีก มีหัว หัวคอยคิง หัว อะไรสักอย่าง หมวกของอะไรสักอย่างแหละ นะครับผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้าวิ่งไว เราสามารถที่จะเอาหาหนังมาแล้วก็ทำรองเท้าวิ่งไวนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งไอโคนนี้ก็ต้องเป็นอันนี้นั่นเองนะผม แล้วก็เอามา craft เอ้ย เอามาแลกสิ เออ เอามา craft เลยล่ะ เอามาแลกเป็นรองเท้าวิ่งไว 50% นั่นเองนะผม เราสามารถที่จะวิ่งไวได้นั่นเองนะครับนะ แล้วก็ quest แรก Protect โอ้ อ๋อ ไม่ต้องเติมเลย เราสามารถทำฟาร์ม หาเพชร แล้วก็เอามาแลก Protect Stone เลยนะครับผมนะทุกคนนะ เออ เราสามารถเอา Protect Stone มาจากตรงนี้นะครับผมนะ เราสามารถที่จะแลกได้นี่ไง Wheat Level 4 นี่เราเอา level 4 อันนึงมาแลกได้ 4 ได้ 1 อันนะผม แล้วก็ตรง spawn ตรงนู้นมันใช้ไม่กี่อันเอง หรือเปล่าวะ <laughs> ใช่ไหมเออ มันใช้กี่อันอะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าคิดว่าน่าจะคุ้มอยู่ถ้าเราขยันเล่นนั่นเองนะผมนะ โอเคไปเราไปกันต่อดีกว่าทางนู้นบ้างละกันขอเดินทางลัด มาขอลัดทางหน่อย แต่ไหนๆก็มีทางเดินอยู่แล้วก็เดินมาทางนี้หน่อยละกัน อ๋อจุดสีเหลืองก็คือจุดที่มีโปเกมอนนั่นเอง โอเคเข้าใจแล้ว โอ้โห แล้วมาท้าเราสู้ตอนนี้เนี่ยนะขอหนีก่อนล่ะบ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้อะไร ฮะ โอ้แจกหิน mega ฟรีเลยเหรอโอ้ สุดยอดว่ะสุดยอดว่ะแจกหิน mega ฟรีด้วยเอ้ยเอาว่ะนึกว่าแบบไม่ได้แจกนะเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วจะไม่แจกนะเนี่ยโอ้แจกฟรีโอเคใส่เลยเรียบร้อยเท่านี้ถ้าเราได้ถ้าออนไลน์ครบกี่ชั่วโมงเนี่ยแหละเราก็จะได้ ลิซาดอนร่าง mega นะครับผมนะเราก็จะได้ลิซาดอนร่าง mega นั่นเองนะครับผมถ้าเราโอ้ อ๋อเฮ้ยเป็นหุ่นหรืออะไรอะ หุ่นใช่ไหม อ๋อหุ่นแหละ หุ่นโอ้ตกใจนะว่าแบบเป็นโปเกมอนแบบปกติเราจะได้ไปจับเลยเมื่อกี้โอเคมาดูทางนี้กันบ้างนะผมตรงนี้ก็จะเป็นโซนกาชานั่นเองนะผมนะเราสามารถที่จะเอา key อันนี้เนี่ยเราสามารถซื้อ key ได้เห็นไหม ซึ่ง key อันนี้ก็เป็นเงินในเกมนั่นเองนะผมนะแล้วก็เอามาซื้ออันนี้ได้แลกเปลี่ยนได้แล้วก็เอามาสุ่มได้เลยนั่นเองนะผมนะตามนี้เลยโอเคต่อไปทางนี้ล่ะคืออะไรนี่คือที่ขายนะครับผมขายของนะครับร้านรับซื้อแหละ นะก็เอามันฝรั่งมาขายได้แตงโมแครอทอ้อยข้าวแล้วก็โกโก้ก็ขายได้นะครับผมนะ แต่ คิดว่าแครอทน่าจะดีที่สุดนะครับผมนะ จากที่ดูโดยรวมมาแล้วนะครับผมนะคิดว่าแครอทน่าจะดีที่สุดเพราะว่าไอ้มันฝรั่งเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นมันฝรั่งบูดด้วยไง มันฝรั่งบูดอ่ะอ๋อในนี้ไม่มีอะไรโอเคไป ตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วตรงนี้ล่ะคืออะไรขาย key กาชาอ๋อตรงข้างในอ๋อ mega หิน mega นะผมตรงนี้เป็นที่จำหน่ายหิน mega นะครับผมนะถ้าเราสุ่มไออันนี้ได้มันก็จะเป็นเศษใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด นี่นะครับผมมันจะเป็น scrap mega นั่นเองนะผมซึ่ง scrap mega นี้เราสามารถมาแลกเป็นหิน mega เศษ10อันแลกหิน mega ถึงจะเกลือก็ตามนะผมเราก็ยังแลกได้นั่นเองนะผมนะจะอยากได้ตัวอะไรก็เอาเลยเลือกเอาเลย เขาหามาให้หมดแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ Lizardon X อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ต้องเติมก็อยู่ได้นั่นเองอะไรเนี่ย RIP Limited ใครวะ <laughs> ไม่รู้แลกหิน mega อ๋ออันนั้นน่าจะเป็นแบบว่าหิน mega ที่ bug อะไรหรือเปล่านะคิดว่าน่าจะใช่นี่ไงมีกุญแจ bug ด้วยนะผมนะ ฮะ drop จาก Pikachu แม็กเนไหมเอ้ยอย่าบอกนะว่ามี drop เหรอ จริงป่ะ เฮ้ยหาได้เหรอจริงปะเนี่ย โอ้ จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่ามันสามารถหาได้จาก Pikachu เหรอหรือว่า ไอ อะไรเนี่ยอะ เผาซะเลยนี่ มาอยากตีมากก็มาเลยมาเลย ก็มาสิครับ เออเผาอุ้ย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  tackle อ่ะ โอ้ มันมี skill ตีด้วย นี่นี่เลือดแดงเลือดแดง เราจะตายไปด้วยป่ะเนี่ย มันเป็นตัวระเบิดนะ เออ โอเค ตายเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยครับ เราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วในนี้ล่ะมีอะไรไหมไม่มี โอเค ในนั้นล่ะมีอะไรหรือเปล่าอ๋อน่าจะไม่มีนะ เราเคยเข้าไปยังวะ อ๋อ ยัง ไม่มีอะไรเลย โอ้ใช่ปะไม่มีอะไรเลย โอเค โอเค ตามนั้น โอเค ไม่มีอะไรเลยนะผมนะตรงนี้ โอเค ไป ก็น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ใช่ไหม เดี๋ยวขอดู map แป๊บหนึ่งนะ มันจะมี event quest อยู่ทางนู้นน่ะ เราต้องเดินผ่านทาง event quest ไป แล้วก็ EV level zone ก็จะต้องเดินผ่าน Mega Stone ไปนะผมนะ เออ Mega Zone นะครับผม โอเค งั้น เดี๋ยวนะมัน warp ได้ปะวะ เอ้า ได้นี่หว่า อ๋อโอเค warp ได้ โอเค ก็มี warp แบบพวกไอ biome นะผมนะ มีทุก biome เลย The End ก็มี Nether ก็มี Deep Ocean Mushroom Extreme Hill บวก Ice Plains Coast Taiga Roofed Forest Beach Forest Savanna Swampland Jungle Sunflower Taiga M Desert Mesa นะครับผมนะ ตามนี้เลยแล้วก็ Free Zone เป็นโลกสร้างบ้านนั่นเองนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอไปทางนู้นหน่อยแล้วกัน เราอยากรู้ว่าอีเวนต์ไออ๋อโอเคยังไม่ได้ เราอยากรู้ว่า event quest เนี่ยมันเป็นยังไงนะ เอออยากรู้อยากรู้ ขอเดินไปดูหน่อยแล้วกันนะ ทางนู้นใช่ไหมคิดว่าน่าจะใช่นะทุกคนนะ เออใช่ปะวะ <laughs> ใช่ปะวะ ใช่แหละ น่าจะต้องเดินไปทางนี้แหละ เออ หรือเปล่า <laughs> ทำไมมันไม่มีสิ่งก่อสร้างเลยทางนู้นอ่ะ ใช่ปะวะเนี่ย <laughs> ใช่ปะวะ ฮัลโหล ฮัลโหล ไหนอะไม่เห็นมีตัวอะไร โอ้ Pikachu Pikachu เต็มไปหมดเลย อะไรกันนี่ โอ้ นี่ เดี๋ยวนะ นี่เรามาผิดทางปะวะ <laughs> เรามาผิดทางปะเนี่ย เดี๋ยวทางนี้มันอะไรนี่ ทางนี้มันคือที่เก็บ EV ป่ะเนี่ย ฮะ ใช่ไหม เออเหมือนมันเป็นเหมือนที่เก็บ EV เลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนั่นน่ะนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปดูหน่อยสิ ขอไปดูหน่อยสิมันคืออะไร เอ๊ะ อะไรนะอ๋อ นี่ไง quest ฮาโลวีน อ๋อ ดวงตา อ๋อ เค้กดวงตา อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วทุกคน เออ ไอพวกนี้นะผมนะ มันสามารถที่จะไปหาได้เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีเบลดัมด้วยเหรอ เฮ้ย จริงป่ะ อย่าบอกนะว่ามันมีเบลดัมให้ตี ไหน ไหนเบลดัมให้ตี เฮ้ยจริงเหรอ มีเบลดัมให้ตีด้วยเหรอ เอาล่ะทุกคน เราต้องตามหาแล้วล่ะเบลดัม <laughs> เราอยากจะไปจับมันอะเออไม่ใช่อะไรเลย อยากจับเบลดัมไหนว่าไหนว่า ไหนเบลดัมว่า ทางนี้มันมีแต่อ๋อนี่ไงเจอแล้ว โอ้โห มีเบลดัมให้ตีด้วย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชาแมนเดอร์นะผมนะ ซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีโอกาสที่จะมี shiny ออกหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆนะครับผมนะ เราก็ จับมาเลย จับมาเลยละกัน เป็นไงล่ะเนี่ยเรามีเบลดัมใช้ฟรีแล้วทุกคนตรงนี้อ๋อตรงนี้มันจะเป็นที่เรียกบอสนะผม raid boss นั่นเองนะผมนะมันจะมีที่เรียก raid boss ด้วยนะครับผมเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยนะก็เกิดตามปกติทั่วไปซึ่งเราก็ต้องใช้ของบางอย่างในการที่จะต้องเอามาเรียกมันนั่นเองนะผมนะเซิร์ฟเวอร์นี้ก็น่าจะมีน่าจะอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้แล้วเพราะว่าไอของอันนั้นมันโดนรีไปแล้วอ่ะ <laughs> นะผมก็เขาก็พยายามที่จะค่อยๆคืนของผู้เล่นอยู่นั่นเองนะผมนะก็สามารถทักไป ใน ช่องที่เขาแบบว่ารับข่าวสารได้เลยนะผมนะแบบว่ารับแจ้งอะไรพวกนี้หรือไม่ก็ทักไปในทาง Discord ของเขาก็ได้นะน่าจะมีอยู่ Discord ของเขานะโอเคตรงนี้ก็จะเป็น quest นะผมอีเวนต์ซึ่งเราสามารถมาเก็บเวลได้นะเพราะไอตัวพวกนี้มันก็สามารถที่จะมาตีได้เลเวลตั้ง60เห็นไหมแต่คิดว่าทางนู้นน่าจะเป็นที่เก็บเวลที่ดีกว่านะน่าจะคิดว่าน่าจะมีเลเวล100ด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่าเราต้องเดินตามทางที่เขาบอกนั่นเองโอเคเดินไปทางนี้เลยแล้วก็เดินไปนู่นเลยเดินไปยาวๆบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เขาสร้าง spawn ใหญ่มากแล้วก็ให้เราแบบเดินได้ตามสบายเลยทุกคนนะ เราแบบสามารถเดินได้หรือบินก็ได้เราบินก็ได้เอาใช้โปเกมอนบินก็ได้ไม่ต้องเดินก็ได้เราใช้โปเกมอนบินก็ได้นะครับผมนะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเลเวลกับ EVS นั่นเองนะครับนะเราสามารถที่จะมาเก็บ EVS หรือเลเวลได้ที่ตรงนี้เลยใช่ไหมไหนวะตัวไหนวะ ไหนอะ อ๋อโอ้สวัสดีครับโอ้อันนี้เป็นที่จุตินะผม แล้วก็มีระบบจุติด้วยสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะมันมีระบบจุติด้วยนั่นเองซึ่งระบบจุติอันนี้มันจะสามารถรีนิสัยได้แต่ต้องเป็นเลเวล100เท่านั้นนะครับผมนะไม่ น่าจะไม่ต้องนะ ใช่ปะไม่ต้องเลเวล100ใช่ไหม แต่อาจจะต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนอันนี้ก็จะเป็นจุด เลเวล100ถ้าจำไม่ผิดไอจุติแลกเหรียญเนี่ยต้องเลเวล100นะครับผมอันนี้ก็เลเวล100เห็นปะเงื่อนไขโปเกมอนต้องเลเวล100เห็นไหมอันนี้คือถ้าเราจุติแลกเหรียญไปเนี่ยโปเกมอนก็จะหายไปเลยนั่นเองนะผมนะแต่ถ้าจุติรีนิสัยก็จะเป็นการเปลี่ยนนิสัยนั่นเองตรงนี้คืออะไรนี่อ๋อเหรียญจุติเราสามารถเอาเหรียญจุติมาแลกของได้ด้วยนะครับผมนะนี่เลยตามนี้เลยแบบว่าตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้ก็เอามาแลกซะนะครับผม ตามนั้นโอเคแล้วในกล่องนี่มีอะไรไหมไม่มีโอเค ไม่มีก็ไม่มีแล้วไอ NPC ที่มันเอาไว้เก็บ EV กับ level อยู่ไหนวะ ตรงนี้มันรู้สึกว่าจะมีอะไรสักอย่างด้วยนะโอ้โหนึกว่าอะไร เดี๋ยวนะแล้วทางไหนอะที่เก็บ EV กับ level ฮัลโหล <laughs> อยู่ไหนหรือว่าเขาให้เก็บกับไอ คอยคิงเหรอ <laughs> ไม่น่าใช่นะ อันนี้ผมก็ หาไม่เจอเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นบ้านเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ แต่คิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละถ้าเราลองหาดูดีๆ เดี๋ยวนะขอลองเดินไปทางนู้นหน่อยแล้วกันเนี่ยตรงนี้มันมีไอ้พวกแบบว่า NPC พวกนี้อ่ะ อ๋อ รู้แล้วนี่แน่ๆชัวร์ 100% โอ้โหดูดิต้นไม้เต็มเลยนี่ชัดเลยนี่ไงที่เก็บ EV เอ้ยที่เก็บเลเวลนะครับผมนะนี่เต็มเลยนี่โอ้เลเวล34แล้วตรงนู้นน่ะตรงนู้นเลเวลเท่าไหร่50โอเคตรงนี้50โอ้โหอย่าบอกนะว่าถึง90เลยเหรอ70โอเคแล้วทางนู้นล่ะโอ้โหเดี๋ยวนะทำไมมันมีอ๋อโอเคเราสามารถที่จะเก็บเลเวลได้ถึง70นั่นเองนะผมนะและตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ EV นั่นเอง นี่ตามนี้เลยโอ้โหมีทุกตัวมีทุกที่เก็บนะผมนะแล้วก็มีที่ฮิวที่อะไรให้ด้วยถ้าเราอยากจะเก็บก็มาเดินทางมาเก็บได้เลยนั่นเองนะผมนะโอเคเซิร์ฟเวอร์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะผมถ้าเราตกผิดพลาดอะไรตรงไหนไปเดี๋ยวแอดมินเขาก็จะจ้างเรามาอีกหรือเปล่าวะโอ้เฮ้ยมี trade เงินด้วยเหรอเฮ้ย ใช่เหรอ เรามี0 บาทอะเราไม่สามารถ trade ได้ <laughs> เราไม่สามารถ trade ได้เรามี0 บาท ถ้าเรามีตังก็น่าจะ trade ได้อยู่แหละมั้งคิดว่านะน่าจะได้โอเคเอาเจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมนะอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะผมนะถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> ก็ฝากช่วยกันเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันในการอัดคลิปของผมนั่นเองนะผมนะแล้วก็ฝากด้วยแล้วกันนะที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยถ้าใครยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดด้วยนะครับผมหรือถ้าใครยังไม่กดแล้วมันไม่แจ้งเตือนก็ฝากกดอีกรอบด้วยแล้วกันนะครับนะ ก็ถ้าเอาเป็นว่าก็เอาซะแบบว่ากดทุกรอบเลยที่แบบเข้ามาดูอ่ะกดใหม่แล้วก็กดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ พอกดยกเลิกปุ๊บก็กดกลับมาใหม่อะไรเงี้ยมันจะได้แบบแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับผมโอเคเอาเจอกัน EP หน้าครับผม EP นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า ลาก่อย